ลำดับตอนนี้ไป เราทั้งหลายเตรียมกาย และเตรียมใจ เพื่อจะได้ ปฏิบัติจิตภาวนา เบื้องต้นของการภาวนานั้น เราพยายาม รวบรวมความรู้สึก ในตัวของเรา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ในตัวของเราปริมณฑลมีเท่านี้แหละ เราสำรวมมันนี่ อยากให้ตัวเราเป็นบุญเป็นกุศล เราก็ใช้ความสำรวมให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าเราไม่สำรวม ใช้ไปในทางที่ไม่ถูก แทนที่จะได้บุญได้กุศลแล้วได้แต่บาปได้แต่สิ่งที่เป็นทุกข์ สิ่งที่เราไม่ต้องการ เพราะเราปล่อย ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนกับของภายนอกสิ่งใดที่เราไม่คุ้มครองไม่ดูแลปล่อยแล้ว ถึงแม้ว่าของนั่นจะมีค่ามีราคา สักปานใดก็ตาม ล้วนแต่เป็นของที่ตกต่ำ ที่ไร้ค่า ถ้าเราไม่ดูแลไม่คุ้มครองไม่รักษา เหมือนของภายนอกฉันใดแม้แต่ภายในก็เหมือนกัน ร่างกายที่ไม่ได้รับการคุ้มครองสำรวมระวังรักษา อยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูด ไม่ได้ระมัดระวังแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ในตัวของเรา แทนที่จะได้ความสุขกลับได้ความทุกข์ ที่ทำลงไปนั่นเหนื่อยเปล่าๆไม่ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นการรักษา จึงเป็นกิจหน้าที่ของเราผู้ต้องการ ความสะอาดความบริสุทธิ์ และความสุขที่เกิดขึ้นจากความสะอาดนั้น เป็นคุณเป็นสมบัติของเรา ติดตามเราอยู่ที่ไหน จิตใจ ที่ได้ฝึกฝนดีแล้วความดีนั่นก็ติดตามไปด้วย ไม่เหมือนสมบัติอย่างอื่น สมบัติอย่างอื่นนั้น ถึงแม้เราถือว่าเป็นของเราก็จริง แต่เราไปไหนมันไม่ได้ตามเราไปด้วยแต่เราต้องแบกต้องหามต้องหิ้วต้องถือ ต้องค้นไปจึงจะได้ ต้องเป็นภาระ ไม่เหมือน การปฏิบัติสมบัติทางจิตใจ สมบัติทางจิตใจนี่ เรานอนก็นอนด้วยเรานั่งก็นั่งด้วยไปที่ไหนก็ไปเหมือนกับเงาติดตัวตามเรา ถ้าจิตใจยังก่อภพก่อชาติอีกมันก็ต้องติดตามไปอีกเพราะเป็นสมบัติของใจ ใจอยู่ที่ไหนก็ต้องไปด้วย ถ้าใจมาอยู่ที่วัดก็ต้องมาด้วย กลับบ้านก็กลับไปด้วย ไม่ต้องแบกต้องหาม นี่เป็นสมบัติอันสาระแก่นสาร เรียกว่าอริยทรัพย์ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามรวบรวมสั่งสมอริยทรัพย์ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ให้มีขึ้นในตัวของเรา เมื่อทรัพย์อริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน มีขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ในตัวของเราแล้ว ก็เป็นที่ ช่วยอำนวยผล ทำให้บริบูรณ์ ที่เกี่ยวเนื่องเพื่อให้เกิดความสุขทั้งภายนอกด้วย มันก็ปรากฏ บังเกิดขึ้นตามๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การฝึกฝนอบรมจิต จิตนี้ถ้าอบรมดีแล้ว นำความสุข มาให้เรา ถ้าเราอบรมไม่ดีล่ะ มันก็แทนที่จะได้ความสุข จากจิตใจอันนี้กลับพลิกแต่ทุกข์ให้เรา เราก็ได้แต่ความไม่สบายได้แต่ความเศร้าหมองได้แต่ความกระทบกระเทือนใจ ระลึกสิ่งใดก็ ไม่เป็นที่อบอุ่นทางจิตใจ ถ้าเราทั้งหลายได้ปฏิบัติได้รักษาจิตใจของเราดีแล้วถึงอันอื่นไม่มีก็ตาม ยังได้รับความอบอุ่น ยังได้รับความ สุขใจผ่องแผ้วจากจิตใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ ไม่มีสมบัติภายนอกอะไรเลย ที่พระองค์ได้ประสบความสำเร็จ พระองค์มีแต่สมบัติภายในที่พระองค์สั่งสมไว้ พระองค์ก็ได้ความสุขเพียงพอแก่ความต้องการ ได้ออกอุทานว่าเราได้ความสุขแล้วหนอ เราได้สำเร็จบรรลุถึงจุดหมายปลายทางการสร้างสมอบรมความดี ได้เพียงพอแล้วเป็นการกระทำสิ้นสุด ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ถ้าหากว่าเราทั้งหลายมองดูแบบตาธรรมดาที่พระองค์ว่าพระองค์ได้ความสุขนั้น โดยคนทั่วไปและไม่มองเห็นความสุขตรงไหนเลย เพราะอยู่ในตามป่าตามเขาจะมีความสุขได้อย่างไร อาหารการบริโภคอาศัยชาวบ้านแล้วแต่เขาให้การนุ่งการห่มก็อาศัย เที่ยวหาเก็บบังสกุลที่ของที่เขา ทอดทิ้ง ไปหามาใช้สอยปกปิดอัตภาพร่างกาย ส่วนที่พักพาอาศัย ก็อยู่ตามร่มไม้ อยู่ตามถ้ำ ตามเรือน ร่าง ที่ไม่มีเจ้าของ ทำไมพระองค์จึงได้ความสุขกันอยู่อย่างนั้น เพราะจิตใจของพระองค์ มีที่พึ่งคือธรรมะ ที่พระองค์ได้สั่งสมเรียกว่า อริยทรัพย์ภายใน เพียงพอแก่ความต้องการ เมื่อจิตใจมันอิ่มแล้วไม่หิวแล้ว ส่วนร่างกายพระองค์ก็ทนุบำรุงพอเป็นไปแล้วแต่มันจะเกิดขึ้น เพราะพระองค์เห็นว่าร่างกายถึงแม้ว่าเราจะ หาสิ่งทนุบำรุงทำให้มันได้สมบูรณ์บริบูรณ์ สักแค่ไหนเพียงไรก็ตาม มันก็อยู่ในกฎเกณฑ์ธรรมดา ที่เราสวดพิจารณาทุกวันทุกวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเครื่องปกปิด เราเห็นต่อหน้าต่อตาในตัวของเราและคนอื่นทั่วๆไปนี่แหละ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เอาใจใส่ ก็เลย เราเข้าใจ มีความเห็นไปอย่างอื่น เข้าใจผิด ว่าเรามีสิ่งนั่นจะได้ความสุขได้สิ่งนี้จะได้ความสุข มีการหาอยู่เรื่อยไปเมื่อจะเป็นเด็กก็ว่าโตขึ้นมาเราก็จะมีความสุข พอโตขึ้นแล้วเรียนหนังสือจบแล้วมีการมีงานก็จะได้ความสุข มีการมีงานแล้วมีบ้านมีช่องแล้วความสุขก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยไป ไม่ทราบไปอยู่ที่ไหน ไม่เห็น มองเห็นเขตเห็นแดนที่จะได้ถึงที่จะได้สัมผัสอยู่เรื่อยไป เพราะเหตุนั้น เราจึงพยายามสร้างสติระลึกรู้ความจริงในเรื่องนี้ ที่มีอยู่ในตัวของเราและบุคคลอื่นทั่วไป แล้วมาสร้างสมบัติภายใน ของเรา ด้วยอาศัยการประพฤติธรรม ที่นำความสุขมาให้ ธรรมที่จะนำความสุขมาให้นั่น คือ สร้างสติระลึกด้วยความเพียรพยายาม น้อมเข้ามาสู่จิตใจภายในแล้วก็ระลึกพุทโธพุทโธไว้ในใจ ระลึกอย่างสบายนั่งอย่างสบาย เมื่อใจสบายเนี่ยทุกอย่างก็ต้องสบายแน่ ถามดูเถอะ ไม่มีอันอื่นทุกข์เลยถ้าใจไม่ทุกข์ คำว่าความสงบก็ไม่มีอันอื่น ถ้าใจสงบแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าใจไม่สงบแล้ว ทุกอย่างก็ไม่สงบไปด้วย นี่ รวบรัดมาย่อๆเพื่อเราจะได้กำหนดโดยเฉพาะใจของเราเท่านั้น ของทั้งหลายหลายอย่างเราไม่เกี่ยวข้องเลย ไม่ได้เกี่ยวกับความสงบหรือไม่สงบของจิตใจเลย ถ้าเรามีสติรักษาใจของเราให้ดีแล้ว ถ้าใจดวงนั้นดีแล้วไม่มีปัญหา พิสูจน์ดูก็ได้วันนี้แหละพิสูจน์ดูเห็น พยายามประคับประคองระลึกภาวนาทำความพอใจทำความพยายามในการปฏิบัติก็ไม่เห็นขัดข้องอะไรระลึกได้ตลอดไป ไม่มีอุปสรรค สิ่งที่อุปสรรคภายในจิตใจจริงๆก็คือ อารมณ์ที่มัน จิตใจไม่ฉลาดนี่เอง มันสร้างความสงสัยมันสร้างความ สัมปยุตยึดนั่นยึดนี่จะ อนุมานคาดคะเนเดาเอาเองก็เลยจะเอาอะไรไม่ได้สักอย่าง ส่วนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่เดา คาดคะเน ธรรมมีอยู่ จิตใจที่จะรู้ธรรมก็มีอยู่สติที่จะระลึกธรรมก็มีอยู่ ความเพียรของเราก็มีอยู่ จิตจะตั้งมั่นก็มีอยู่ถ้าเรา เอามาประกอบ ถ้าเรารวบรวมสิ่งเหล่านี้ให้ปรากฏขึ้นในใจของเราก็ทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย พระพุทธเจ้าพระองค์พยายามทำพระองค์ก็สำเร็จ พระอริยสงฆ์สาวกพยายามทำก็สำเร็จ จะชักตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับเราเรียนสวดมนต์นี่แหละแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ เมื่อเราพยายามไปพยายามไปก็ยังจำได้สวดได้นะ ถ้าเราไม่พยายามนะ มันก็ไม่ได้ วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าถ้าเราไม่สนใจไม่เอาใจใส่ ผลที่สุดของเล็กๆน้อยๆก็ตายทิ้งเปล่าๆถ้าเราไม่สนใจ ไม่ได้เลยของง่ายๆก็ไม่ได้ เพราะไม่ได้เอาใจ ที่จะทำให้ได้ ขาดมนสิการคือทำอุบายในใจให้แยบคายนี่แหละ ไม่เก็บขึ้นมาพินิจพิจารณาตรวจตรา ตรวจตรอง ของเล็กน้อยแต่มีประโยชน์อันมหาศาล เช่นการปฏิบัติอบรมบริกรรมทำจิตให้สงบไม่ใช่เป็นของใหญ่โตต้องแบกหามเหมือนกับอย่างอื่น แต่เรารวบรวมความสงบได้ พยายามสำรวมพยายามระลึก เพราะจิตนั่นปกติมันก็คิดอารมณ์นึกอารมณ์อยู่ตลอดเวลาจะให้มันหยุดทีเดียวโดย เหมือนกับท่อนไม้เหมือนกับวัตถุมันก็เป็นไปไม่ได้ เหมือนกับลมที่มันเคยพัดไปพัดมาจะให้มันหยุดนิ่ง จะปรารถนาขอให้ลมหยุดนิ่งอย่าพัดไปมาเลยมันจะได้ที่ไหน ถ้าหยุดนิ่งก็แปลว่าลมไม่มีไม่เป็นลมเท่านั้นเป็นอากาศเปล่า ถ้าลมแล้วก็ต้องพัดไปมา จิตแล้วก็ต้องคิดนึกอารมณ์ การจิตคิดนึกอารมณ์ไม่ใช่ว่าไม่ดี จิตจะฉลาดก็เพราะมันคิดเพราะมันนึก จิตจะรู้ก็เพราะมันคิดมันนึกแต่คิดนึกให้เกิด กุศลคือความฉลาด ในทางที่ จะรวบรวมความดี ที่ให้ มีความสุขความเจริญแก่ตัวของเรา พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมพระองค์ก็ใช้จิตที่คิดนึกนี่แหละมาภาวนามาปรับปรุงให้มันคิดนึกในทางที่ชอบ เช่น สัมมาสังกัปโปให้ดำริชอบ ไม่ใช่ให้อยู่เฉยๆดำริให้ชอบดำริภาวนาดำริระลึกพุทโธพุทโธสร้างสติขึ้นมา สร้างความ สัมมาสติสร้างสัมมาวายามะเพียรพยายามขึ้นมา สร้างสัมมาสมาธิจิตตั้ง ในการระลึกตั้งต่อการระลึกไม่ท้อไม่ถอย พระพุทธเจ้าพระองค์ให้ทำอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ อย่าทำเล็กๆน้อยๆเหมือนกับเรา เจาะน้ำบาดาล น้ำมันอยู่ในดินนี่แหละเขาเจาะได้มามากมายเรา ก็พยายาม เจาะลงไป ไม่ใช่ว่าเจาะนิดๆหน่อยๆ เห็นอุปสรรคขัดข้องตรงนี้ไม่มีน้ำไปเที่ยวเจาะใหม่อีก ไปเจาะนิดๆหน่อยๆก็ไปหาที่ใหม่อีก ผลที่สุดไม่ได้น้ำดื่ม เขาเจาะได้ในแผ่นดินนี้แล้วก็เจาะได้พยายามเพียรถึง นี่แล้วมันก็ต้องได้น้ำมาชั้นใด การปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน เขาสงบได้ ด้วยการอาศัยสติอาศัย ความเพียรอาศัยจิตตั้งมั่น เรา ก็พยายามทำด้วยจิตใจอันผ่องแผ้วผ่องใสเลื่อมใสศรัทธา ด้วยปัญญาคอยควบคุมสอดส่องให้ทำงาน ไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเราจะได้รับความสงบ ได้รับความเย็นใจ ไม่ต้องสงสัย ถ้าเราทำเดี๋ยวนี้ก็เห็นพยานหลักฐานเดี๋ยวนี้ก็จิตใจเราสงบได้ ไม่ต้องรอ วันหน้าเดือนหน้าปีหน้า เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาถ้าจิตใจสงบแล้วมันชื่นบานเบิกบานจริงๆ สมว่านัตถิสันติปรังสุขขังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ถ้าจิตเราไม่เคยสงบคำนี้เราก็ยัง ไม่แน่นอนเกิดความสงสัย ว่าที่พระองค์ทรงตรัสนั่นเป็นไฉนหนอ ความสุข เป็นอย่างไรความสงบเป็นอย่างไรไม่รู้เพราะจิตของเราไม่เคยสงบ ถ้าเรามาอบรมภาวนา รวบรวมจิตใจของเราให้สงบแล้วไม่ต้องถามใครเลย รับรองทันที คำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ เป็นความสุขอันยอดเยี่ยมจริงๆ ความสุขอันนี้เป็นความสุขละเอียดไม่ต้องหิวไม่ต้องอยาก เหมือนกับความสุขอย่างอื่น ความสุขอย่างอื่นเนี่ยมีความหิวความอยากครอบงำดิ้นรนแสวงหากว่าจะได้ ได้แล้วก็สุขชั่วครู่ก็หมดไปหามาอีก ต้องอาศัยเกี่ยวเนื่องกับผู้อื่น อยู่กับของคนอื่น ใครๆก็หวงแหนกว่าจะได้มาเป็นของเราก็ต้อง ต่อสู้กับคนอื่น กว่าจะได้ความสุข แต่ความสุขในทางจิตใจเนี่ยไม่ต้องต่อสู้กับใคร เราคนเดียว สร้างขึ้นมาคนเดียว เพราะมีพร้อมแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่มี ทุกอย่างมีพร้อมสมบัติ เรามาประกอบให้เกิดประโยชน์ ให้มีจุดยืนอันเดียว คือความ ระลึก เข้าไปหาความ เป็นหนึ่งมีอารมณ์อันเดียว ไม่ให้มีสอง เอาเฉพาะปัจจุบัน ให้แน่วแน่ลงไป ให้จริงจังลงไป แม้แต่ลมหายใจก็ควบคุมไปกำกับอยู่ในอันเดียวกัน อยู่ใน อำนาจของสติของเราควบคุมทั้งหมด แม้แต่ตัวลงร่างกายก็ดี ลมหายใจก็ดี อยู่ในควบคุมของสติ คอยรวมไปรวมไปละเอียดเข้าไป มันก็อยู่ในจุดยืนอันเดียวกันก็ถึงความวิเวกความสงบสงัด นี่ก็มีความสุข ถ้าเราได้ประสบความสุขสักครั้งหนึ่งสองครั้งละ จิตใจก็มีศรัทธาเลื่อมใส ความเพียร พยายามก็มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับ อันใดที่เป็นกุศลเล็กๆน้อยๆไม่มองข้ามมัน เห็นหมดรู้หมด ทำได้ตลอดเวลา จิตมันคอยฉลาด การกราบก็ฉลาด การเดินก็ฉลาด การนั่งก็ฉลาดเมื่อจิตมันคอยฉลาดนะ นั่งก็เป็นกุศลเดินก็เป็นกุศลกราบก็เป็นกุศลไม่ว่างจากกุศลเลย แม้แต่การพูดก็พูดเป็นกุศล การคิดนึกก็คิดนึกเป็นกุศล ล้วนแต่เป็นเครื่อง สั่งสมอบรมจิตใจนั้น ให้ผ่องแผ้วให้บริสุทธิ์ นี่ เมื่อมันถูกทางแล้วเมื่อมันฉลาดแล้ว แม้แต่ลมหายใจเข้าออกก็ยังเป็นบุญเป็นกุศล ไม่หายใจทิ้งเปล่าๆไร้ประโยชน์ นี่เมื่อจิตมันฉลาดแล้ว มันฉลาดสะสมบุญกุศลอย่างนี้แหละ เรียกว่ากุศลธรรมา สภาวะธรรมจิตให้ฉลาด เรียกว่าภาวนามัยกุศล กุศลเกิดขึ้นอาศัยการปฏิบัติภาวนา เป็นกุศลอย่างสูง สามารถที่จะ กำจัดระงับดับเสียซึ่งทุกข์ เวรภัยทั้งหลาย ด้วยความฉลาด ของจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนอบรมมาอย่างดี เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรพยายาม รักษาจิตใจดวงนี้ให้ดี จิตใจดวงนี้ก็จะได้มีความฉลาด สามารถรวบรวมกุศล สั่งสมอบรมได้อยู่ตลอดเวลา ดังบรรยายมาในวันนี้ก็ยุติแต่เพียงเท่านี้